วานนะครับหรือ USDT อ่ะ มูลค่าเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ โอนไปที่ Binance มันเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นวันนี้เราจะไปหาคำตอบหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็คือว่า USDT เนี่ยก็โอน จากต้นทางที่ไม่ได้รู้จักนะครับกระเป๋าเนี่ย หรือไม่รู้จักชื่อของคนที่โอนเนี่ย ไปยัง Binance นะครับ ซึ่งวันนี้มีการโอนเหรียญเนี่ย มูลค่าเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ไปที่ Binance มันเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันในตัวข่าวนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ จากการรายงานใน One Alert นะครับ พบการโอนเหรียญพวก Tether หรือ USDT มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ที่ถูกโอนไปอย่างเว็บเทรด Binance ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางราคา Bitcoin ที่พุ่งสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนนะครับ Bitcoin ได้ทำราคา ที่ดีที่สุดตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบหก จากวันอาทิตย์ที่ลดลงมาที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับ อันนี้อ้างอิงจาก CoinGecko นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ กระเป๋าเงินไม่ได้เปิดเผยได้ทำการโอนเหรียญ USDT นะครับ เป็นมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ ออกจากแพลตฟอร์มสินเชื่อของ Compound นะครับ ด้วยการทำธุรกรรมทั้งหมด สาม ธุรกรรม โดยสำนักงานนะครับ มีการสำรวจข้อมูลของบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ ได้สังเกตว่ากระเป๋าเงินดังกล่าวนั้นมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเหรียญ USDT มูลค่าหลายร้อยล้าน เข้าออกจาก Compound นะครับ เป็นหลายจำนวนหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้บอทติดตามธุรกรรมอย่าง One Alert นะครับ หรือ at one slash alert เนี่ยนะครับ ก็ยังสังเกตกระเป๋าเงินที่ยังไม่ได้เปิดเผยอีก สี่ ใบด้วยกัน ได้ทำการโอนเหรียญ USDT มูลค่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ไปยังเว็บเทรดของ Binance ในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมจะค่อยไปนั่งไล่ธุรกรรมกันนะครับ ว่าธุรกรรมเนี่ยมันไปไหนบ้างนะครับ ต้นทางปลายทางเป็นอย่างไร นะครับ อันแรกนะครับก็ประมาณ ห้าสิบ ล้าน หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบสาม USDT มูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ได้ถูกโอนไปยังกระเป๋าที่ไม่รู้จักไปยัง Binance นะครับ สี่สิบเอ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก USDT มูลค่าประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านดอลลาร์ ได้ถูกโอนไปยังกระเป๋าที่ไม่รู้จักไปยัง Binance แล้วก็ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ มูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ได้ถูกโอนไปยังกระเป๋าที่ไม่รู้จักไปยัง Binance และ แปด สิบ ล้านหนึ่งแสน แปดหมื่นสามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ USDT มูลค่า แปดสิบจุดหนึ่งแปด ล้านดอลลาร์ ได้ถูกโอนไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จักไปอย่าง Binance นะครับ แม้จะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ ฉะนั้นนักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังชื่อ ไมเคิล นะครับ แวนดีโปเป้ นะครับ กลับไม่รู้สึกกังวลใดๆ และปลอบผู้ติดตามบน Twitter กว่า สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนของเขาว่า ตัวชี้วัด Bitcoin Stablecoin Supply Ratio นะครับ หรือ เอส เอส อาร์ เนี่ย นั้นยังคงต่ำอยู่ และนักเทรดไม่ควรกังวล เอส เอส อาร์ นะครับ คือตัวชี้วัดระหว่างอุปทานของเหรียญ Bitcoin และอุปทานของเหรียญ Stablecoin นะครับ โดยมีอัตราของ เอส เอส อาร์ นะครับ ที่ลดต่ำลงนะครับ แล้วชี้บ่งชี้ให้เห็นว่าอุปทานการหมุนเวียนของราคาของ Stablecoin เนี่ย เริ่มมีการซื้อ Bitcoin มากขึ้นนะครับ ก็คือว่าไม่ได้มีการเล่น USDT เพื่อทำกำไรอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ดอลลาร์นะครับ มันแข็งแล้วนะครับ ฉะนั้น USDT ก็แข็งด้วยนะครับ ฉะนั้นพอเวลาคนเล่นเนี่ย หรือคนโอนเนี่ย เขาก็น่าจะเข้าไปเล่น USDT นั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้สำหรับตอนนี้คือเขาบอกเลยนะ จาก ไมเคิล แวนดิโปเป้เนี่ย เขาบอกว่ากลุ่มพวกวาฬเนี่ยยังไม่มีทำการ ขาย USDT อะไรนะครับ ยังจดจ่ออยู่กับ Bitcoin ซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นวันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับว่า Bitcoin จะไปต่อได้หรือไม่นะครับ ก็ยังมีการซื้อยังมีการเข้าทำอยู่เรื่อยๆ แต่สำหรับวันนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านก็จะสามารถที่จะได้คอนเทนต์อะไรดีๆกลับไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น เพียงแต่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม โดยเฉพาะกลุ่มติดตามนะครับ ก็เรามี สี่ ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เข้ามาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็จะมีสมาชิกอยู่ ห้าสิบ หรือ หกสิบ คนละ ก็พูดคุยในนั้นได้นะครับ หาความรู้ได้ หาที่ปรึกษา หาอาจารย์ หาเพื่อนได้หมดเลย สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Bitcoin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ USDT จะไม่มีการเทขายอะไรอย่างมากมาย ในช่วงที่ราคานะครับของ USDT นะครับ ก็กำลังขึ้น เพราะว่าค่าเงินของดอลลาร์มันแข็งอยู่ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ